ธรรมดาธรรมดา ไอ้ดุ้งว่าแล้วแล้ว
ตัวเทียงกอยเด็กเทียงไหนนั่งไอ้เออเทียงกอยน้องสัตว์บึนแล้ว นี่ไอ้พานี้พานี้ชัดปะน้อง
ยายปานเอ้ยวันนี้ลูกหลานได้ถวาย
อย่านางจะสัตว์ดุ้งฮะ
อืม
สัตว์แล้วเสีย
เจ อันพุงเนา สัตว์ยุงพุงเท้า
คุณตายังไม่จบเด้อคุณตา ตาไหน
เท้า
ตาตาเนี่ย
ยังยังไม่จบ
พูด
นี่นี่รับรถดำมนต์ก่อน กันกันกัน
จูงมือน้อย
เออ
ของกินไปเลย
ไงรวไงสั่งไงเกียวเนี่ยละเด้อบ้านเจ้าบุญลืมลืมลืมอันเจ้าเชิญจะได้เจ้าเด้อบนงานเงินงานทองเด้อ
จะกลัวแล้วเฮ้ยชอบตา
ต่อไป
สุดท้ายเลย
ต่อไปสัตว์
เลย
ต่อไปสัตว์ตะพืชเดี๋ยวนุจานสัตว์
คือ มันมามันมาชุดใหญ่มันยากหน่อย ถ้าชุดเล็กตอนนี้เสร็จไปแล้ว
ธรรมดาเหมือนกันเนาะ ทำครั้งเดียวจบแล้ว
เอาคลองคลองเอาเด้อคลองเอา